สนับสนุนรายการโดยแป้งดีเศรษฐีโชค แป้งค้าขายดีมีโชคลาภแป้งเสริมพลังทางบวกค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่เขาชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะพี่น้องค่ะแล้วก็ขอกำลังใจหน่อยค่ะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กดติดตามหน่อยนะคะพี่น้องค่ะในกรณีที่ยังไม่ติดตามและพี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงโปรโมชั่นพิเศษหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าดูดวงโชคลาภการเงินนะคะทัก ไอ ดี ไลน์ด่วนเลยจองด่วนเลยนะคะหมดเขตสามสิบเอ็ดนะคะมีนาคมนี้เท่านั้นนะคะพี่น้องค่ะเนาะเอาเป็นแบบนี้กันเอาละค่ะก่อนหน้านี้ป้าหมอได้ลงคลิปนะคะเลือกกองไพ่ถามเรื่องโชคลาภกันพี่น้องท่านไหนนะคะที่ยังไม่ไปรับฟังรับชมไปเล่นสนุกสนุกกันดูค่ะนะไปถามไพ่กันดูเนาะไปเลือกกองไพ่กันดูค่ะนะคะเพื่อเป็นแนวทางนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะอ่าเพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันนะคะอ่าขึ้นไพ่ถ้วยคู่ก็แสดงว่าโดดเด่นในเรื่องของคู่นะคะอ่าคู่รักคนรักกัลยาณมิตรที่ดีนะคะเจอคู่แท้หรือเจอหุ้นส่วนนะคะที่ดีเจอลูกค้านะคะก่อนหน้านี้นะคะและก็ใบที่สองขึ้นนี่สี่ดาบนะพี่น้องวันอาทิตย์ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอาทิตย์ดูว่าร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียนะคะพี่น้องขาควรจะพักร่างพักผ่อนบ้างในบางท่านก็ออกเดินทางนะคะทำกิจทำการนะคะไปรบกับงานนะคะไปขายของไปหาลูกค้าเดชาริออตก็ยังเอาไหวเอาอยู่เอารอดอยู่สู้ไหวนะคะนี่และก็เดินทางจริงๆด้วยนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะอ่าบางท่านนั้นเดินทางนะคะอ่าเดินทางแล้วก็เหนื่อยหน่อยแต่ว่าประสบความสำเร็จค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะระมัดระวังเรื่องสุขภาพอย่างเดียวค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรนะคะหรือเลขคู่รักคนรักของเราก็ได้ค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขสองสี่เจ็ดหนึ่งเอ่อสองสี่เจ็ดสี่ค่ะสองสี่เจ็ดสี่ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันจันทร์นะคะหน้าไพ่บุญบาปขึ้นนะนั่นแสดงว่าถ้ามีเจ้ากรรมนายเวรพี่น้องวันจันทร์ก็เริ่มที่จะเจ้ากรรมนายเวรนั้นเริ่มที่จะปลดปล่อยแล้ว <laughs> นะคะเริ่มที่จะปล่อยวางนะคะนี่ว่าอย่างนั้นนะคะและก็ในวันพรุ่งนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของการที่ มีเรื่องผิดใจกันกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเราค่ะพี่น้องค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์อย่าไปต่อกรกับเขานะคะเพราะเขาถือดาบอยู่นะคะนี่แต่จะโชคดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินที่ดินเรื่องของการเงินนะคะนี่ที่ มีคำตอบนะคะก่อนหน้านี้พยายามเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินมรดกก็ได้คำตอบเป็นไปในทางที่ดีนะคะพี่น้องขานะในลักษณะเป็นแบบนี้นะคะรวมถึงกิจการที่เป็นนายนกนายหน้านี่นะคะก็จะตอบโจทย์พี่น้องวันจันทร์ละค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะและก็ในหลายท่านก็ยังเครียดอยู่นะคะเครียดตึงเครียดกังวลนะคะในเรื่องของเงินอ่าในเรื่องของการเงินในเรื่องของภาระหนี้สินหรืออย่างไรพี่น้องวันจันทร์ขาอย่าเครียดให้มันมากนักนะคะค่อยๆแกะค่อยๆแก้ไป แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ สุขภาพนะเอ่อความดันไขมันนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอ พี่น้องวันจันทร์ระมัดระวังเป็นอย่างดีค่ะนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะนี่นะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะ มาจากการทำบุญให้ทานของเราก่อนหน้านี้ก็ได้ หรือการขอสิ่งที่เรานับถือก็ได้ค่ะ เลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขสองศูนย์นะคะ และก็หนึ่งเก้า สองศูนย์ หนึ่งเก้าค่ะ พี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันอังคารน่า พี่น้องวันอังคารหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีจบเริ่มต้นใหม่นะคะหมดเคราะห์ก็แล้วกันทำนายแค่เคล็ดนะแต่ว่าในวันพรุ่งนี้บางท่านก็อาจจะเดินทางออกนอกพื้นที่ไปแก้ปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งไปหาหมอก็ได้นะคะ พี่น้องขานะสำหรับหกดาบในไพ่สิบดาบแล้วหกดาบขึ้นนั้นเนี่ยเมื่อก่อนปัญหาอะไรก็แล้วแต่หนักๆเนี่ยมันจบแล้วมันเริ่มคลี่คลายแล้ว พี่น้องอย่าได้กังวลนะคะ ส่วนเรื่องเงินดีค่ะในวันพรุ่งนี้ก็จะมีเงินเม็ดเงินเข้ามาขายของดีมีออเดอร์เข้ามานะคะ เจรจาเป็นเงินเป็นทองค่ะนะคะนี่ใครมีพันธะเรื่องการเงินหนี้สินก็สามารถเคลียร์ได้ค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะ พี่น้องวันอังคารอย่าได้กังวลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ มีเข้ามาให้เราได้แก้ไขปัญหาทันแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะ มาจากเลขมีคนส่งข่าวมีคนมอบให้นะคะ มีคนแจ้งนั่นเองนะคะ มาจากทางไกล เลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งศูนย์นะคะ แล้วก็ หกสามหนึ่งศูนย์หกสามค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พุธกลางวันเหนื่อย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 นะคะทำงานลุยๆนะรวบนะคะสิบไม้เท้านะคะ ยังคงภาระงานหนักๆอยู่ โชคดีในเรื่องของบริวารผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะ สนับสนุนทุกเรื่อง กับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะอ่าเรื่องงานเรื่องกิจการเรื่องลูกค้าเรื่องหุ้นส่วนดีเยี่ยมเลยค่ะในวันพรุ่งนี้เนาะขายของก็ดีมีออเดอร์สั่งมารัวๆสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะนี่นะเรื่องงานเด่นจริงๆค่ะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับพนักงานนะคะนี่โปรเจกต์งานในหัวนะคะ ลงมือทำแล้วก็ประสบความสำเร็จโชว์เรื่องงานอย่างเดียวค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะ เป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะ เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งศูนย์สี่สองหนึ่งศูนย์สี่สองค่ะ พี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พุธกลางคืนรอท่าทีรอจังหวะรอโอกาสที่จะขยับขยายในส่วนของกิจการการงานอยู่นะคะอ่าในวันพรุ่งนี้ตอบโจทย์ทุกเรื่อง ลงตัวทุกเรื่องตั้งดีทุกเรื่องนะคะ อุดมสมบูรณ์ขึ้นด้วยไพ่ The World นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานบริวารนะคะ หรือเรื่องเงินก็แล้วแต่นะคะ มีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายก็ลงมือทำมันนะคะ เอาเรื่องที่เป็นไปได้ก่อนนะคะ พี่น้องวันพุธกลางวันเออกลางคืนค่ะนะนะอ่าคิดไปนะเสร็จแล้วไม่ทำก็ติดดาบติดกับตัวเองนี่อย่างนี้นะบางท่านนี่นะคะ ในบางท่านนั้นอย่าหาความทุกข์ใส่ตนเองอย่าหาความเดือดร้อนใส่ตนเองนะคะ อย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นนะคะระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะเอ็นข้อกระดูกนะคะนี่ปวดเนื้อปวดตัวนะคะ พี่น้องขาหน้านี้เกี่ยวกับตัวเองเป็นหลักค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขเก้าสองหนึ่งเจ็ดค่ะเก้าสองหนึ่งเจ็ดค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันค่ะอ่ะเดินทางเดินทางก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็ไม่อยากจะไปอย่าว่างั้นนะคะนี่หรือคิดถึงคนรักที่อยู่ไกลๆนะคะหรือมีเหตุอะไรกันก็แล้วแต่ที่จะต้องผันหลังกันนะคะ The Lovers ขึ้นนี่นะเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ชัดเจนค่ะพี่น้องค่ะนะคะแต่มีโอกาสที่จะเกิดรักหวนได้นะเออนะถ้าเป็นกรณีเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ส่วนคิดการอะไรวางแผนนะคะวางแผนแล้วลงมือทำเลยค่ะพี่น้องค่ะนะประสบความสำเร็จด้วยไพ่เทพแห่งเวทมนต์ บริวารครอบครัวนะคะยังคงสนับสนุนพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นอย่างดีนะคะไม่โดดเดี่ยวนะคะก็ถือว่าเป็นไพ่อยู่ในระดับที่ดีนะคะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะมาจากเลขเกี่ยวข้องกับครอบครัวหรือคนรักนะคนในครอบครัวของเราเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขแปดหกหนึ่งศูนย์ แปดหกหนึ่งศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันศุกร์ทำไมหัวห้อยทิ่มนะหัวห้อยหัวทิ่มนี่นะคะเครียดเรื่องอะไรปวดหัวปวดไมเกรนไหมคะตัวตนเป็นแบบนี้อากาศร้อนนะนะคะพี่น้องค่ะระมัดระวังดูแลตัวเองด้วยในวันพรุ่งนี้ดูว่ายุ่งมีรุงตุงหนังงานเข้างานเยอะบริวารก็ไม่ค่อยได้ดังใจขัดแย้งกันงานไม่เป็นระบบนะคะอันนี้ต้องบริหารจัดการด้วยตนเองนะคะแต่ยังไงแล้วก็ยังคงมีบริวารคนรักผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้ความช่วยเหลือพี่น้องนะคะให้ความรักความเมตตาให้คำแนะนำพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดีนะคะเออแล้วอาจจะออกเดินทางไกลนะคะอย่างไม่มีแผนไปอย่างเร่งด่วนนะคะเออนี่อย่างนี้ใช้รถใช้ถนนขับรถขับราระมัดระวังให้ดีนะคะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันศุกร์เจ้าค่ะค่ะนะดูว่ายุ่งจังในวันพรุ่งนี้นะคะยุ่งอย่างเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะเอาอย่างนั้นต้องปรับที่ตัวเองค่ะแก้ไขที่ตัวเอง เลขนำโชคมาจากไหน นะคะเลขนำโชคไม่บอกดีกว่านะคะเพราะว่ามันไม่ค่อยจะโอเคในวันพรุ่งนี้นะเอาเลขหน้าไพ่ให้ก็แล้วกันมีเลขหนึ่งสองห้าห้าหนึ่งสองห้าห้าค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะอ่า ขี้เหนียวเงินขึ้นตัวตนจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสี่กองสี่ส่วนหรือฝืดเงินก็ไม่รู้สี่เหรียญเนี่ยนะคะแล้วก็ซิงเป็ดเลยบริวารคนรักไม่ได้ดังใจนะคะนี่อย่างนี้นะคะโอ้ยอยากอยู่คนเดียวไม่ข้องเกี่ยวกับผู้ใดคือพี่น้องวันเสาร์นะคะเออเซ็งมากนะเซ็งเบื่อมากเบื่องานเบื่อคนเบื่อสภาพแวดล้อม นะอันนี้ใจได้ดังใจทุกอย่างเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะพี่น้องวันเสาร์ขานี่เกี่ยวกับความรู้สึกค่ะนะคะเออเซ็งเกี่ยวกับเรื่องของการเงินไม่ต้องเซ็งอ่ะมีเงินเข้านะในวันพรุ่งนี้นะคะเออน่าจะเบื่อเรื่องเงินนะคะเงินไม่มารัวๆนะคะแต่ยังไงแล้วเนี่ยเรื่องของเงินก็เข้ามาแน่นอนนะพี่น้องวันเสาร์ขาบริหารจัดการการเงินได้เป็นอย่างดีนะคะดังนั้นเรื่องเซ็งนั้นต้องปรับที่ตัวเองค่ะนะต้องลุกขึ้นมานะคะพี่น้องนะเอออย่าเซ็งอ่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของพี่น้องวันเสาร์เองค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขสี่สี่ เก้าสี่ สี่สี่ เก้าสี่นะคะเลขเบิ้ลเลยนะขอให้พี่น้องวันเสาร์เฮงๆค่ะเอาละค่ะใครที่ต้องการดูดวงนะคะโปรโมชั่นพิเศษหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าดูดวงการเงินโชคลาภประจำงวดที่หนึ่งเมษายนทัก ไอ ดี ไลน์มานะหมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้เท่านั้นนะคะพี่น้องขานะโอเคขอให้พี่น้องเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ